Don't change, let go, be brave, be strong, take it easy, no rush, I know you got it. Go feel forward, go get your voice heard, don't fall. 다시 널 찾아가 into the unknown.
เช้าวันนี้วันสุดท้ายที่โซลนะคะ เราก็จะเดินทางไป Ikseondong น็อตก็ไม่เคยมา Ikseondong มาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ Ikseondong อยู่ใกล้กับสถานี Jongno 3-ga คือมันใกล้กับที่พักน็อตมากๆ สถานี Jongno 3-ga เขามี 3 สายมาตัดกันนะคะ แล้วทางออกที่จะไป Ikseondong เนี่ยอยู่ทางออก 6 จริงๆมันจะเป็นสายสีม่วงนะคะ แต่ด้วยความที่เรามาจากทางสาย 1 เราก็ต้องเดินไกลนิดนึง
처음 본 널 기억해. We skip the small talk. 바로 다음 단계였지 뭐. 단점이라곤 없는 게 단점이라던 그 허세도 마냥 좋았어. 하지만 내 일기가 재미없어진 이유 내가 없어진 나의 매일들은 어쩌네. 좀 이상해. 왜 둘 사이에 너만 너만 보이는 걸까? 난 까다롭고 힘든 아이라 그런 피곤한 생각만 한데 오늘 난 눈 문자 속에 새로 산 티셔츠 그 얘기뿐이야. 이제야 난 알 것 같아. Gonna block you 불을 꺼 2X.
ฝนมันตกตลอดเวลานะคะ แม้ว่าจะตกไม่หนักเท่าเมื่อวาน แต่ว่าก็มีฝนตกอยู่ดี คือวันนี้อากาศลดลงด้วยนะ ก็เลยใส่ สูทหนึ่งตัวก็คือขโมยแม่มา ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางถนน Ikseondong นะคะ ร้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปิด เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถยืนถ่ายรูปได้แล้วคนก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะเขาไปต่อร้านที่ดังๆกัน คือซ้ายขวาแล้วอะคือร้านดังๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหา Photoism กัน เพราะเราต้องทำภารกิจให้เสร็จสมบูรณ์ ในการถ่ายรูปกับน้องดรีมนะคะ น้องอินซุนกับเจโน่ โอ้ร้านนี้ก็น่ารักนะคะ แถมเปิด 9:30 ด้วย ว้าว เขาก็รองรับคนแล้วดูตกแต่งข้างใน มีความแบบฟุ้งฟิ้งดูเหมือนอยู่วังของแบบสนมเลิศๆองค์หญิงเลิศๆของกินส่วนใหญ่ดูจะเป็นทางผลไม้ แต่ก็มีกาแฟโอ้โห ถ้าแก้วจะอลังการขนาดนี้ เรากำลังเดินเลาะออกมาด้านนอกนะคะ เพื่อที่จะไปหา Photoism กันก่อน ก่อนที่ผมเราจะฟูไปกว่านี้ เราต้องถ่ายรูปกันก่อน ด้านนอกตรงนี้ดูเป็นโซนแบบ resident แล้วก็ร้านอาหารยุคเก่าๆนะ ดูเป็นร้านอาหารที่อยู่มานานอยู่แล้วอะ ไม่ใช่เป็นการตกแต่งเพื่อให้ดูเก่า เรามาถึงอีกซอยหนึ่งอ้ายเจอแล้ว Photoism แนะนำเดินตาม Naver Map เลยนะ Naver Map คือช่วยชีวิตไว้ตลอด เขาดีเขาเก่งเขาเจ๋ง
빠빠빠빰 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 그 좋아했던 립스틱 싫단 말해버린 널 좋아했던 만큼 다 맞추려 했어. 나 아닌 누가 그런 세상.
안아주겠어. 그 말이 그땐 그리 달콤했던 거야. Oh no. 새벽에 긴 통화도 이젠 피곤해졌어. Every day, every night 나로 채우고 싶어. 좀 이상해 왜 둘 사이에 너만 너만 보이는 걸까? 난 까다롭고 힘든 아이라 그런 피곤한 생각만 한데.
เดินกลับมาแล้วเจอร้านเสื้อผ้าเปิดนะคะ ส่องไปส่องมาได้เสื้อมาหนึ่งตัว ไปการช้อปปิ้งแบบระยะสุดท้ายก่อนกลับนี่เราก็เดินย้อนกลับมานะคะในตัว Ikseondong เราต้องกดซื้อจากตู้นี้กันก่อนนะคะ พอกดซื้อแล้วค่อยนำใบเสร็จนะคะ ไปให้กับคุณเจ้าหน้าที่ค่ะ เขาก็จะเอาขนมปังใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรานั่นเองค่ะ มันแบ่งเป็น2แถวเนาะเป็น pick up กับจ่ายเงิน
빠빠빰 빠빠빠빰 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 빠빠빠빰
นี่ค่ะ ได้ของเรามาแล้วนะคะ ขนมปังเกลือ 4 ชิ้น 12,000 วอน ก็ราคาสูงเหมือนกัน แต่ว่ามาถึงแล้วมันจะไม่ลองอ่ะ มันก็กระไรอยู่ปะ ก็ต้องลองแล้วไง เขาก็มีโซน garden นะคะ ให้ได้ยืนทาน แต่ว่าเขาก็กำหนดว่าอยากจะให้สั่งเครื่องดื่มกับทางร้านก่อนถึงจะมายืนโซน garden กันได้นะ
좀 이상해 왜 둘 사이에 너만 너만 보이는 걸까? 난 까다롭고 힘든 아이라 그런 피곤한 생각만 한데 오늘 난 눈 문자 속에 새로 산 티셔츠 그 얘기뿐이야. 이제야 난 알 것 같아. Gonna block you put about 2x. 빠빠빠빰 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 빠빠 Gonna block you put about 2x. Say bye. Gonna block you put about 2x.
떠나는 길에 네가 내게 말했지. 너는 바라는 게 너무나 많아. 잠깐이라도 널 안 바라보면 머리에 불이 나버린다니까. 나는 흐르려는 눈물을 참고 하려던 얘길 어렵게 누르고 그래 미안해라는 한마디로 너랑 나는 날들 마무리했었지. 달디 달고 달디 달고 달디단 밤양갱 밤양갱.
โดนเสื้อกั๊กน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไปหนึ่งตัว นี่แค่แบบเดินผ่านร้านเสื้อผ้าเฉยๆนะเนี่ย เดินไปเดินมาวนออกมาตรงนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะกลับไปที่โรงแรมค่ะ ที่สถานีชินซอนดงนะ ไปเอากระเป๋าแล้วเดี๋ยวเราจะนั่ง Airport Bus ไปค่ะ ถ้ามีกระเป๋าเดินทาง2ใบเนี่ยมันไม่ไหวมันยากเกิน ไม่น่าจะสามารถจะปุเลงปุเลงได้เพราะ Seoul Station เนี่ยขึ้นลงบันไดเลื่อนค่อนข้างบ่อยนะคะ เมื่อคืนก็ได้ศึกษาเส้นทางของ Airport Bus นะคะ เขาก็จะจอดที่สถานีชินซอนดงด้วย แต่ว่าจะจอดบริเวณสาย 2 ค่ะ แต่ที่พักเราอาจจะอยู่ใกล้กับสาย 1 ค่า Airport Bus นะคะ จากชินซอนดงไปสนามบินอินชอนเทอร์มินอล1เนี่ย อยู่ที่ 17,000 วอนค่ะ ตอนนี้น็อตมาถึงนะป้ายรถเมล์ที่ชื่อว่านี่ ชินซอนดง Station นะคะ Seoul Folk Flea Market ที่จะพาเราขึ้น Airport Bus นะคะ จากสถานีนี้ไปสนามบินอินชอนเทอร์มินอล1ค่ะเขียนว่าอีก 5 นาทีรถจะมา
괜시리 맘이 울적할 때 현실은 잠시 잊고 놀러와. 널 데리러 나 달려갈게. 네 맘을 실어줘. 온종일 뛰어놀던 동네 눈부신 계절비 그 하나도 여전하게 널 비춰. 사라져 모든 고민도 반가운 그 목소리.
ก็จะมีคุณลุงมาลากกระเป๋าออกมาให้นะคะ มาถึงสนามบินอินชอนไปที่เรียบร้อยแล้ว ภาพมันก็จะคุ้นๆตานะ เวลาไอดอลเขาเดินลงจากรถ แล้วก็ข้ามถนนเข้าไปอินชอน เป็นภาพนี้เลย ถ้าทางตอนนี้น็อตก็เดินทางมาถึงสนามบินอินชอนเทอร์มินอล1ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันสุดท้ายของน็อตที่โซลนะคะ เมาส์มอยอย่างรวดเร็วนะคะ ย่าน Ikseondong เป็นย่านที่น่ารักมาก รู้สึกเสียดายเลยนะที่ไม่เคยได้มาที่นี่มาก่อน หรือเพราะมาอย่างเหมาะเจาะตรงเวลาก็ไม่รู้นะคะ ว่าเป็นช่วงที่น็อตเนี่ยชอบอะไรประมาณนี้ที่มีความ antique นิดนึง ancient นิดนึง มีความไม้ๆมีความต้นไม้ใบหญ้าสีเขียว แล้วก็มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือ ปัจจุบันเราชอบอะไรแบบนี้มากพอมาที่นี่เรารู้สึกว่าตกหลุมรัก อยากจะเข้ามาทุกร้านแต่ก็เข้าไม่ไหวนะ ไม่สามารถจะกินหมดทุกร้านได้แล้วเสียดายจริงๆมีโซซดด้วยนะที่อยากลองกินเหมือนกัน แต่เราได้ซื้อขนมปังเกลือมานะ เดี๋ยวเราจะมาชิมที่นี่หลายๆคนอาจจะบอกเลยว่า เฮ้ยรสชาติมันอาจจะไม่เลิศเหมือนกับตอนที่กินหน้าร้านหรือเปล่าแต่สภาพหน้าร้านคือก็กินไม่ได้กินไม่ไหวเหมือนกัน ก็เลยเอาเค้กเก็บเดี๋ยวเก็บมาเป็นข้าวเที่ยงที่สนามบินละกัน ถ้าใครมีเวลานะคะ แนะนำก็ทานข้าวที่ Ikseondong เดินเล่นเดินเข้าคาเฟ่ต่างๆ ก็เสียดายที่ไม่ได้ทานข้าวเที่ยงที่นู่นนะ เนื่องจากว่าเวลามันกระชั้นนะคะ เราเดินทางใช้เวลาเดินทางมาสนามบินเนี่ย1ชั่วโมงครึ่งก็คือค่อนข้างนาน ตอนนี้ถึงที่นี่ตอนประมาณบ่าย 2ก็อีกนิดเดียวเราก็จะได้ไปเช็คอินนะคะ drop กระเป๋ากันแล้วก่อนที่จะเข้าไปข้างใน ครึ่งวันนี้ในโซลของน็อตก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามชมว่าน็อตกำลังจะมารีวิว Air Busan Flight BX 747 ค่ะ ที่จะเดินทางไปกรุงเทพสุวรรณภูมินะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรน็อตไม่เคยขึ้น Air Busan มาก่อนเลยนะ ไปชมกัน เจอกัน EP ต่อไปค่ะ รีวิว Air Busan และสนามบินอินชอนเทอร์มินอล1กัน บ๊ายบาย